การแถลงการของสำนักราชวังเป็นหลักนะฮะเรื่องของมณีแดงเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นและก็เป็นความหวังสำหรับพระองค์ภาเป็นความหวังสำหรับคนไทยมากขึ้นนี่คือความลึกคืบหน้าล่าสุดนะ มาเล่าให้กับหุ้นส่วนได้รับทราบนะฮะแล้วเราก็คงพยายามนะทำทุกอย่างนะทั้ง ทำพิธีทำใจนะที่ร่วมกันอวยพรให้พระองค์ภาทรงกลับคืนมานะเป็นเจ้าหญิงของคนไทยต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นเรื่องราวฮะที่หุ้นส่วนถามกันมาเยอะของพระอาการของพระองค์ภานะครับหลังจากที่สำนักพระราชวัง ได้มีการแถลงการนะฮะอย่างเป็นทางการไปแล้วสองฉบับนะมีคนตั้งคำถามกับผมว่าพระองค์ภาเป็นยังไงบ้าง นะพวกล้มเจ้าก็พยายามปล่อยข่าว โจมตีนะฮะว่าสวรรคตไปแล้วนะฮะแล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็ลาออกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ปล่อยข่าวเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องจน หุ้นส่วนก็ถามผมเนี่ย ก็ไปตามหามาไปดูเรื่องนี้ก่อนนะความหวังของพระองค์ภาและความหวังของคนไทยทุกคน
โมเลกุลตัวนี้สามารถย้อนวัย ดี เอ็น เอ เรียกว่า rejuvenating ดี เอ็น เอ อันที่สองก็คือวิธีการที่เขาย้อนวัย ดี เอ็น เอ เนี่ยเพราะว่า ดี เอ็น เอ ที่ของคนชราเนี่ย จะไม่เสถียร ถูกทำลายได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เรียกโมเลกุลตัวนี้ว่าทำให้ ดี เอ็น เอ เสถียรเรียกว่า Genomic Stability Molecule นะครับชื่อย่อของเขาก็คือ rejuvenating ดี เอ็น เอ ก็คือ RED นะครับ Genomic Stability Molecule ก็คือ GEM Red Gem ก็เป็นเป็นภาษาไทยก็เรียกว่ามณีแดง นะครับ ทีนี้ วันนี้โดยรายละเอียดก็คือ เริ่มแรกผมจะอธิบายถึงกลไก ของความชราของ ดี เอ็น เอ นะครับผมเรียกว่าเป็นกลไกต้นน้ำในปัจจุบันเนี่ยมีการศึกษากลไกของความชราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับฝรั่งเขาก็จะเรียกว่า hallmark of aging นะครับ hallmark of aging ของเขาเนี่ยก็จะมีเริ่มต้นที่ ดี เอ็น เอ หลายคนก็จะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับทีโลเมียร์สั้นลง นะครับแล้วต่อมาก็ในระดับเซลล์แล้วก็ในระดับร่างกาย เพราะฉะนั้นโดยความเชื่อพื้นฐานของเขาก็คือ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นที่ ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นเป็นต้นน้ำของความชรา นะครับ เช่น paper ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ก็คือการพิสูจน์ว่า สภาวะเหนือพันธุกรรมเป็นต้นน้ำของความชรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เนื่องจากผมเป็นคนค้นพบ แล้วก็ผมมี evidence หลายอย่างนะครับ สิ่งที่เราค้นพบเนี่ยเป็นต้นน้ำของความชรามากกว่า ที่ฝรั่งบอกว่าเป็นต้นน้ำของความชราพูดแล้วอาจจะงงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ทีนี้พอเรารู้กลไกของของความชรานะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไข ที่จุดตรงนั้นนะครับ ว่า ให้มันกลับไปเหมือนเดิม หลังจากนั้นทุกอย่างก็ย้อนวัยนะครับ หนู เจ็ดสิบ เทียบเทียบกับคนอายุ เจ็ดสิบ กลายเป็นหนู เทียบกับคนอายุ ยี่สิบห้า นะครับ ข้อมูลนี้ทำที่ทำที่เนี่ยแหละครับทำที่แลบอาจารย์นิพนธ์ นะครับ โดยที่ผมส่งลูกศิษย์มามาทำ นะครับ แล้วผมที่สำคัญที่จะเน้นในวันนี้ก็คือ มันแทบจะรักษาได้ทุกโรคเลยนะครับ ในในที่ผม list รายการให้ดูนี้ก็มีโรคแรกที่ที่เราพิสูจน์ว่ารักษาได้คือ senile dementia ซึ่งปกติฝรั่งอาจารย์ฝรั่งทุกท่านจะบอกว่าเป็น irreversible process ทุกแพทย์ทุกท่านจะบอกว่าเป็น irreversible process แต่การทดลองแรกที่เราทำในหนูเนี่ยหนูความจำกลับมาเป็นปกตินะครับ อันอื่นที่ผมจะพูดถึงก็คือ fibrosis นะครับทั้ง liver แล้วก็ข้อ เก้า ก็คือที่ปอด นะครับ ซึ่งก็ไม่มียาตัวไหนรักษาได้เหมือนกัน นะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติเฉพาะของของมณีแดงก็คือทำให้ ดี เอ็น เอ แข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นเขาสามารถป้องกันไม่ให้ ดี เอ็น เอ damage ด้วยด้วยสาเหตุต่างๆได้ นะครับ ในการทดลองคือ radiation damage ซึ่งอันนี้ ก็มีความสำคัญ มากในยุคนี้ เพราะว่า หวังว่าจะไม่ต้องใช้ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นมณีแดงก็เป็นความหวังเดียวของมนุษยชาติ คือถ้าเกิดระเบิดปรมาณูลงที่ใดที่หนึ่งเนี่ย คนก็จะตาย คนก็จะป่วยเยอะแยะมหาศาลนะครับ มีแต่มณีแดงเท่านั้นที่จะทำให้เขาไม่ป่วย ก็ เราก็เริ่มต้นจากการรักษาแผลเบาหวาน แผลไฟไหม้นะครับ แล้วก็ ผลการศึกษา ใน systemic โรคที่เป็นกันมากที่สุดก็โรคทุกๆคนเป็นห่วงกันก็คือเบาหวาน อันนี้เรามี evidence ว่าเรารักษาเบาหวานได้ นะครับ รักษาไตวาย รักษา สมองเสื่อมแบบพาร์กินสัน เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูนะ
เรื่องของมณีแดงล่าสุดก็ปรากฏว่านะฮะหรือ โมเลกุลมณีแดงนะฮะซึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่ย่อมาจาก นะฮะ ภาษาอังกฤษชื่อหนึ่งซึ่งศาสตราจารย์นายแพทย์อภิวัฒน์นะฮะมุทิรางกูล นะฮะ ซึ่งภาควิชา กายภาพศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้ค้นคิด แล้วก็เป็นโมเลกุลมณีแดงที่มีคุณสมบัติย้อนวัยหรือ ดี เอ็น เอ เป็นนกลไกสำหรับการแก้ไขปัญหาสุขภาพนะฮะในสังคมสูงวัยได้และมีศักยภาพในการเพิ่มรายได้ ให้กับประเทศชาตินะฮะตอนนี้ก็ไปไกลแล้วนะฮะเรื่องของมณีแดงเนี่ย ก็เป็นที่เป็นประเด็นตอนนี้ก็คือเรื่องของน้องการ์ตูน ซึ่งกลายเป็นผู้ป่วยสมองตาย ซึ่งช่วงแรกอยู่ด้วยด้วยเครื่อง หายใจนะครับและรับอาหารทางสายยาง รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากระทั่งโรงพยาบาลนะที่น้องการ์ตูนพักรักษาอาการพบว่าน้องการ์ตูนยังคงไม่สามารถนะครับ รักษาให้ดีขึ้นหรือเป็นปกติได้ จึงเสนอให้ครอบครัว พาน้องการ์ตูนไปรักษาตัวที่บ้านที่จังหวัดขอนแก่น แต่ครอบครัวของน้องการ์ตูนไม่ยอมละทิ้งความพยายามใดๆโดยเฉพาะแม่ของน้องการ์ตูน ผู้เป็นข้าราชการเกษียณอายุของกรมอนามัยเคยเป็นพยาบาลมาก่อนจบปริญญาโทด้าน เวชศาสตร์การกีฬาจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแม้จะเข้าใจสถานการณ์ของน้องการ์ตูนเป็นอย่างดีแต่ก็ไม่ได้รู้สึกสิ้นหวังแต่อย่างใด คงพยายามค้นหาวิธีการรักษาช่วยให้บุตรสาวเนี่ยมีอาการดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ คุณแม่ของน้องการ์ตูนทราบเรื่องของโมเลกุลมณีแดง นะครับซึ่งน่าจะเป็นความหวังในการรักษาฟื้นฟูนะครับ น้องการ์ตูนให้ดีขึ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ก็ติดต่อเป็นไปยังศาสตราจารย์แพทย์หญิงอารีรัตน์ สุพุทธิ ธาดานะครับภาควิชาเวชยศาสตร์ฟื้นฟูซึ่งเคยเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของคุณแม่ของน้องการ์ตูนนะครับในขณะที่นิสิต ปริญญาโทและ ท่านได้ กรุณาประสานติดต่อศาสตราจารย์ดรนายแพทย์อภิวัฒน์หัวหน้าคณะผู้วิจัย โมเลกุลมณีแดง จึงมีการพูดคุยหารือกันแล้วก็ได้คุยกับพ่อแม่ นะฮะของ น้องการ์ตูนนะฮะซึ่งในปัจจุบันผู้วิจัยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง นะครับอสัญญาศาสตร์แล้วก็คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสภากาชาดไทยได้ทดลอง ผลิตร่วมกันนะโดยการทดลองรักษาด้วยโมเลกุลมณีแดง ครั้งนี้ถือเป็นกระบวนการทางการแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยสิ้นหวังด้วยหลักเมตตาธรรม นะครับหรือรักษาด้วยหลัก ที่ตามปริญญา เฮลซิงกินะครับคริสตศักราช สองพันสิบสาม ของคณะสมาคมแพทย์โลกนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทยน้องการ์ตูนได้พักรักษาในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งแพทย์ทำการรักษานานประมาณแปดเดือน แต่หมอก็ บอกว่าน้องไม่มีอาการรับรู้ใดๆทั้งสิ้นซึ่งทางแพทย์ก็ชัดเจนแล้วว่าน้องอยู่ในสภาวะสมองเสียหาย จนอยู่ในสภาพเป็นผัก นะครับและทำให้สามารถลืมตาเมื่อตอบสนองต่อการจับตัวแรงๆของคุณพ่อและคุณแม่เท่านั้นอาการของน้องก่อนได้รับโมเลกุลมณีแดง คือ หนึ่ง ต้องใช้เครื่องหายใจนะครับหลังจากมีอาการประมาณสี่เดือนจึงสามารถหายใจเองได้ และได้ถอดเครื่องช่วยหายใจออก นะครับอีกหนึ่งสัปดาห์น้องมีอาการไม่หายใจแต่หัวใจยังทำงานใช้เครื่องช่วยหายใจอีกครั้ง นะครับเป็นเวลาสองสัปดาห์ แล้วน้องก็สามารถหายใจได้อีกนะครับแล้วน้องไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจตั้งแต่นั้นอีก น้องสองน้องไม่รู้สึกตัวไม่มีอาการตอบสนองต่อเสียงเรียก สามสีหน้าและใบหน้าของน้องเรียบเฉยไม่มีการแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกใดๆสี่น้องสามารถลืมตาขวาได้ดีเมื่อถูกกระตุ้นความเจ็บนะครับตาซ้ายลืมได้เล็กน้อยบางครั้งก็ลืมตาซ้ายนะครับบางวันตาซ้ายแดง และมีอาการบวมเล็กน้อย ตาของน้องนะ มองตรงและนิ่งไม่มองตามเสียงนะฮะดวงตาไม่มีแววตาไม่สามารถมองตามเสียงพูดห้า น้องไม่สามารถเอียงคอไปซ้ายขวาได้นานๆครั้งจะพยายามยกคอ มี อาการเกร็งและงอนะฮะขางอเมื่อถูกกระตุ้นนะเช่นกระดูก เสมหะหรือมีการไอ นะฮะ หก นะครับปลายมือของน้องสีม่วงกล้ำ มีแบออกไม่มี ไม่มีการกำมือหรือมักจะมีอาการเย็นข้างใดข้างหนึ่ง นะขวาบ้างซ้ายบ้าง จับเท้าดูบางครั้งเย็นทั้งสองข้างและเท้าไม่สามารถขยับได้ นะตรวจอาการก่อนที่จะใช้มณีแดงเมื่อวันที่สิบห้าเดือนห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก อาการของน้องการ์ตูนคือแขนขาเกร็งมือและเท้านะครับ หนังตาซ้ายตกหนังตาขวาเมื่อถูกกระตุ้นด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่สบตาน้องสามารถขยับตัวได้อย่างช้าๆเกร็งตัวงอนะหันซ้าย ได้ช้ามากนะเมื่อรับโมเลกุลเมื่อ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดสที่สองเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคมโดสที่สามเมื่อ สามสิบ พฤษภาคมและโดสที่สี่เมื่อ เจ็ด มิถุนายนนะฮะต่อไปนี้เป็นการสรุปรายงานหลังจากที่การใช้โมเลกุลสี่โดสนะของมณีแดง นะครับ ในช่วงเวลา สามสิบ วันโดยคุณแม่บอกว่าดวงตาของน้องลืมขึ้นเปิดได้ ขึ้นจนตาข้างขวาสามารถลืมตาได้โตเป็นปกติส่วนตาข้างซ้ายซึ่งเคยเปิดนะครับแทบไม่ได้เลยก็สามารถลืมตาได้มากกว่าครึ่ง ของการลืมตาปกติและสามารถนะอาการตาแดงของน้องก็อาการหายแล้วนะครับ จากดวงตาเคยไร้แววก็สามารถมองเห็นแววตาได้เพิ่มมากขึ้น สอง น้ำตา นะฮะ เดิมช่วงแปดเดือนไม่มีน้ำตาไหลออกมาเลยหลังจากรับยาไปแล้วเมื่อแฟนเพื่อนมาเยี่ยมนะหรือเมื่อคุณแม่บอกให้หายเร็วๆมีน้ำตาไหลออกมา หนึ่งถึงสอง หยด และเมื่อสัปดาห์ที่สี่นะฮะขณะคุณแม่พูดคุย เรื่องอดีตของน้องก็มีน้ำตาไหลออกมาอย่างต่อเนื่องประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีพร้อมบีบมือแรงมากขึ้นนะครับ สาม การตื่นนะของน้องได้เร็วขึ้นเมื่อคุณแม่เรียกในขณะที่หลับอยู่ น้องสามารถตอบสนองเสียงเรียกหรือพอคุณแม่แตะตัวเบาๆก็ลืมตาขยับตาแสดงถึงอาการรับรู้ของน้อง สี่ อาการรับรู้จากที่พยายามมองตามเสียงพูดขณะบรรดาผู้ที่มาเยี่ยมและมีอาการเอียงคอหันตามเสียงพูดแสดงว่าน้องสามารถรับรู้เสียงและภาพได้แล้ว นะครับ ห้า สีผิวของน้องทั้งใบหน้าและแขนเปลี่ยนจากช่วงแปดเดือนที่ผ่านมา จากที่เคยมีสีคล้ำ เป็นขาวใสขึ้นนะเป็นสัญญาณที่ดีแสดงถึงการไหลเวียนของโลหิตที่ดีขึ้น เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่น้องได้รับยาเลยทีเดียว หก นะครับอาการคอเอียงน้องสามารถเอียงคอได้ ตามเสียงของเพื่อนๆ ที่มาเรียกโดยที่เพื่อนๆยืนอยู่ด้านซ้ายมือและขวามือนะครับ น้องพยายามหันตามเสียงเพื่อนทั้งซ้ายและขวามองตานะครับ เมื่อเพื่อนอยู่ด้านขวาก็พูดหันมานะครับเมื่อ เพื่อนมาด้านใดก็หันไปด้านนั้นนะฮะก็เจ็ด ปลายมือทั้งสองข้างของน้องนะครับจากคุณแม่จับแล้วรู้สึกเย็นเมื่อช่วงแปดเดือนที่ผ่านมากลายเป็นมืออุ่นขึ้น เช่นเดียวกับเท้าทั้งสองข้างนะครับปลายมือเล็บนะที่เคยมีสีม่วงคล้ำก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะแสดงให้เห็นว่าระบบไหลเวียนของหลอดเลือดนะครับช่วงปลายดีขึ้น เปลี่ยนเป็นสีชมพูและอุ่นขึ้นตั้งแต่วันแรกที่น้องได้รับยา แปด นะฮะการบีบกำมือช่วงแปดเดือนที่ผ่านมาของ น้องขยับไม่ได้โดยมือแบออกมาตลอดจากที่ไม่เคยสามารถกำได้ จากการรับยาน้องสามารถกำมือและแบมือได้สามารถบีบมือแรงจน คุณแม่รู้สึกได้อย่างชัดเจน นะครับ หก การเหยียดขาและขยับขาในช่วงแปดเดือนก่อนรับยาน้องไม่สามารถเหยียดขาและขยับขาได้เลยหลังจากรับยาแล้วน้องสามารถเหยียดขาและขยับขาได้บ้าง สิบ การยกศีรษะยกตัวและยกแขนในช่วงแปดเดือนนะครับ ที่น้องยังไม่ได้รับยา ยังไม่สามารถทำอาการเหล่านี้ได้เลยนะครับหลังจากที่รับยาแล้วตั้งแต่ สองถึงสาม สัปดาห์ นะฮะ สองถึงสาม ครั้งเมื่อคุณแม่กระตุ้น การทำกายภาพบำบัดแขนให้น้องสามารถยกศีรษะยกตัว ยกศีรษะและเอียงหัวด้วยตัวเองได้มากขึ้น นะครับความสำเร็จของ โมเลกุลมณีแดง ในการรักษาของน้องการ์ตูนป่วยสมอง นะเสียหายถาวรจนถือได้ว่าพ้นจากสภาวะ สมองเสียหายอยู่ในสภาพผัก นะครับนับเป็นความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติหรือความสำเร็จของมนุษยชาติ ด้วยการรักษาอาการโรคในลักษณะ ได้ผลเป็นครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง นะครับของนักวิทยาศาสตร์ไทยและโมเลกุลแดงจะเป็นนกลไกสำคัญในการใช้รักษาสุขภาพในสังคมสูงวัยตลอดจนศักยภาพเชิงวิทยาศาสตร์ในการแพทย์ โมเลกุลมณีแดงสามารถสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพ ให้สังคมไทย และเพิ่มรายได้ ให้การบริการทางการแพทย์และสุขภาพนะครับกับ ประเทศไทยได้อีกด้วย นั่นคือเรื่องราวของโมเลกุลมณีแดงที่เราเรียกสั้นๆว่ามณีแดง นะครับตอนนี้ก็อย่างที่ผมเคยเรียนไว้แล้วนะฮะมีการทดลองกับมนุษย์ตอนนี้ก็ชัดเจนนะว่า คนที่ถูกทดลองนั้นชื่อน้องการ์ตูน นะฮะแม่เขาก็เป็นพยาบาลมาก่อนเรียนจบปริญญาโท นะที่จุฬา แล้วก็ตอนนี้จุฬากับสภากาชาดไทยทำการศึกษาเรื่องนี้และได้เริ่มทำการทดลองกับมนุษย์นะแปดเดือนที่ผ่านมาจำได้ไหมฮะตั้งแต่เริ่มอาการของพระองค์ภาผมได้รายงานเรื่องนี้มาโดยตลอดเรื่องของ โมเลกุลมณีแดงเนี่ย นะครับว่าเป็นความหวังสำคัญนะซึ่งทราบว่านะทราบจากหมอว่ามีความพยายามที่จะเสนอให้ คณะแพทย์ที่รักษาพระองค์ภา นะใช้ในการรักษาพระองค์ท่าน นะครับตอนนี้พระอาการเป็นยังไงนะเล่าย้อนหลังเนี่ยนะ พระอาการหลังจากที่ เกิด เส้นเลือดฝอยในสมองแตกนะครับแล้วก็มีอาการ อักเสบหัวใจเฉียบพลันจากการแถลงการของสำนักพระราชวัง นะขณะที่ฝึกสุนัขอยู่ ก็เข้ารักษาตัว หมอก็ใช้เครื่องเอคโมนะฮะเข้าทำการ ใส่ทำเป็นหัวใจแทนเป็นการชั่วคราว นะครับและก็ปล่อยให้หัวใจรักษาตัวเองตอนนี้หัวใจรักษาตัวเองเรียบร้อยนะครับดีขึ้นแล้วเขาก็เลยใช้หลัก ที่เรียกว่าเอาประกอบเข้าใส่ นะให้หัวใจทำงานเองเขาเรียกว่าวีนนะครับตอนนี้ประกอบเข้าเรียบร้อยนะครับพระองค์ภาออกจากห้อง ไอ ซี ยู ไปอยู่ชั้นสิบสอง นะครับ อยู่ชั้นเดียวกับพระองค์โสมนะครับอยู่ในชั้นสิบสอง แล้วก็ ตอนนี้พระอาการถามหมอหมอว่าเป็นไงบ้างหมอก็บอกอาการทรงตัว นะครับไม่ได้มีอาการอย่างอื่น ซึ่งหมอได้อธิบายให้ผมฟังนะว่าหมอเนี่ยเป็นทีมไม่ได้เป็นทีมคณะทำงานแหละเป็นทีมที่อยู่ข้างนอกแหละเป็นหมอจุฬาเนี่ยก็อธิบายผมฟังว่าวิธีการรักษาเนี่ยคนไข้ลักษณะเช่นนี้ นะเขาจะมีวิธีการรักษา คือต้องปล่อย ให้หัวใจเนี่ยรักษาตัวเองจากนั้น เรียบร้อยตอนนี้รักษาตัวเองได้ดีเชื่อมต่อได้ดีละหัวใจทำงานปกติคือพูดง่ายๆเอาไม่ตายละนะต่อไปก็เป็นเรื่องของสมองนะสมองก็กำลังเข้าสู่กระบวนการรักษาสมองซึ่งต้องใช้เวลา นะครับมันไม่ใช่แป๊บเดียวมันจะอุ้ยรักษาเสร็จแล้วหายเลยเส้นเลือดฝอยในสมองแตกมันก็ต้องใช้เวลา นะครับในการรักษาแต่ในระหว่างนี้ นะจุฬากับสภากาชาดไทยได้มีการศึกษาโมเลกุลมณีแดงขึ้นมานะก็มีการเสนอว่าควรจะใช้โมเลกุลมณีแดงหรือเปล่าสภากาชาดไทยก็ต้องทูลเกล้าหรือเปล่า แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้มีการ ทูลเกล้าเสนอเพราะว่าอยากจะให้ทำให้มันเรียบร้อยก่อน นะก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่น้องการ์ตูนตั้งแต่แปดเดือนที่แล้วแหละนะก็ตอนนี้อาการก็ถึงผมเล่าอาการว่าดีขึ้นมันเป็นความหวัง ไม่ใช่เฉพาะของพระองค์ภาอย่างเดียวนะเป็นความหวังของคนไทยคนแก่ชราภาพเนี่ยโมเลกุลมณีแดงมันคืออะไรก่อนนะมันไปเสริมร่างกายที่สึกหรอนะคนเราอายุมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะสึกหรอใช่ไหมฮะ ก็จะไปเสริมร่างกายที่สึกหรอตอนนี้น้องการ์ตูนจากเดิมปวดเป็นผักตอนนี้ก็ลุกซ้ายขวาลุกขึ้นได้เริ่มดีขึ้นมาละแปดเดือนที่ผ่านมา ฉีดไปสี่เข็มนะก็เริ่มอาการดีขึ้นนั่นหมายความว่าในอนาคตก็มีโอกาสที่จะนำมณีแดงมาใช้แต่ต้องดูพระอาการของพระองค์ภาทีมแพทย์ที่ดูแลพระองค์ภาก็จะใช้หลักการตามปกติไปก่อนให้พระอาการดีขึ้นดีขึ้นและอาจจะใช้มณีแดงในภายหลังสิ่งเหล่านี้ก็มาเล่าให้หุ้นส่วนฟังนะฮะอย่างไรก็ตามผมเรียนย้ำว่าก็ต้องรอการแถลงการของสำนักพระราชวังในผมไปสืบข่าวมาให้ก็มาเล่าให้ฟังหมอเล่าให้ฟังยังไงก็อธิบายแบบนั้นแล้วก็อธิบายเป็นเขาจะอธิบายเป็นภาษาหมอนะผมก็อธิบายเป็นภาษาภาษาชาวบ้านเนี่ยให้เข้าใจว่า กระบวนการเนี่ยตอนนี้พระองค์ภา ไม่เสียชีวิตละนะไอ้ที่ข่าวลงข่าวลือว่าเสียชีวิตแล้วไม่จริงนะก็ดูการแถลงการของสำนักราชวังเป็นหลักนะฮะเรื่องของมณีแดงเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นและก็เป็นความหวังสำหรับพระองค์ภาเป็นความหวังสำหรับคนไทยมากขึ้นนี่คือความลึกคืบหน้าล่าสุดนะ มาเล่าให้กับหุ้นส่วนได้รับทราบนะฮะแล้วเราก็คงพยายามนะทำทุกอย่างนะทั้ง ทำพิธีทำใจนะที่ร่วมกันอวยพรให้พระองค์ภาทรงกลับคืนมานะเป็นเจ้าหญิง ของคนไทยต่อไปนะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น